แล้วก็มีเปียโนให้เราเล่น ซึ่งเล่นไม่ได้จริง มีกลองด้วยนะ มีกลองให้เราเล่นด้วย เตะตึมตึมเตะตึมตึมเตะตึมตึมซึ่งก็ไม่สามารถเล่นได้จริงนะคะ สวัสดีทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กันอีกแล้วในเกม Roblox และในวันนี้นะเราก็จะมาเล่น map นี้กันเลยนะคะ มันชื่อ map College Life นั่นเองนะคะ หรือว่าการเรียนรู้ชีวิตนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งพี่นิวนะคะก็ยังไม่เคยเข้าไปเล่น map นี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปเรียนรู้การใช้ชีวิตกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะกับ College Life นั่นเองค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map แล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอมัน loading แป๊บหนึ่งนะ แสดงว่าความจุ map นี่เยอะน่าดูเลย เพราะว่ามันโหลดนานมากเลยนะคะเนี่ย หรือว่าเน็ตเราช้าก็ไม่รู้ ในที่สุดก็โหลดเสร็จแล้วกด play เข้าไปเลยนะคะ แล้วมันก็จะให้เราเลือกช่วงอายุนะว่า เราจะเป็นbaby คือเด็กทารกนะคะ แล้วก็ kid คือ เด็กธรรมดาเด็กตัวเล็กๆเนี่ยทุกคน แล้วก็ อ้าวเดี๋ยว คือยังอ่านไม่หมดเลยโอเค ถ้าเกิดเป็น teen คือวัยรุ่นนะคะ แล้วก็ adult นะคะคือผู้ใหญ่นั่นเอง เราก็เริ่มจากการเป็น baby ก่อนละกันนะคะ มาแล้วนี่เลย แล้วมันก็ให้เราคลิกนะคะ การ login เข้ามาได้ตังค์ด้วยนะ ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนี่คือ baby เหรอหืม baby เหรอเนี่ย พี่นิวว่าร่างมันคือร่างเด็กเลยนะคะเนี่ยทำไม baby ดูตัวใหญ่จัง อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดีกว่านะคะว่า map นี้มันเป็นยังไง คล้ายๆ map roleplay นะคะ หรือว่า map ที่เล่นไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้มันมีให้เรากด spin ด้วยนะ spin ของรางวัลเงี้ยเหรอ อ่ะลองดูนะทุกคน กดได้ปะ อ่ะ กดได้นะทุกคน เรามีสิทธิ์ spin หนึ่งครั้ง ฟรีๆเลยนะคะ ดูซิว่าเราได้อะไร ได้อะไรอ่ะ100 เปอร์คืออะไรอ่ะ ได้ตังมา100 บาทนะคะอ๋อโอเค รู้เรื่องนะ เราได้ตังมา100 บาท ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีตังทั้งหมด900 เหรียญนะคะ ตรงนี้มีตู้จดหมายด้วยนะคะ อ๋อ มีแบบว่าให้จัดปาร์ตี้ด้วยนะ และนี่คือบ้านของเราอ่ะ ลองเข้าไปดูกันแหมสามารถเดินทะลุเข้ามาได้เลยนะ ไม่แน่ใจว่าสามารถตกแต่งบ้านได้หรือไม่นะคะ อันนี้ก็เป็นการนอนบนเตียง เดี๋ยวนะทำไมนอนแล้วมันขยับแบบนี้ What that โอเค ตอนนี้เราก็ลุกจากเตียงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสำรวจบ้านกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห บ้านหลังใหญ่อยู่นะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะ อันนี้คืออะไร เอาหลังบ้าน อ๋อ มีโซนหลังบ้านด้วยนะคะ ทะลุมาหลังบ้านอะไรแบบนี้ อันนี้คือ นี่คือห้องโถง อันนี้ห้องน้ำแน่นอนนี่ห้องน้ำ เดี๋ยวนะ ทุกคนห้องน้ำอยู่ไหนอะตอนนี้เราก็สำรวจบ้านเราครบแล้วก็เป็นบ้านหลังเล็กๆอบอุ่นนะอ้าวไม่ใช่ออกประตูหน้าบ้านดิเพื่อนประตูหน้าบ้านอยู่ไหนโอเคนะคะรู้สึกว่าตอนนี้จะเป็นตอนกลางคืนแล้วนะมีกลางวันกลางคืนด้วยนะทุกคน เดี๋ยวนะรู้สึกว่ามันมีกระเป๋าให้เรา item ไม่มีอะไรรถว้าวมีรถให้เราฟรีๆด้วยนะคะ นี่ไงเราเป็น baby นะคะเราก็สามารถขี่รถได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองขับเข้าไปในเมืองกันที่เราขับผ่านๆมานะที่เห็นเป็นบ้านหลังๆอยู่ตรงนี้นั่นคือบ้านเพื่อนเรานะคะจะลองขับไปที่อื่นดูกันดูซิว่ามันมีตรงไหนบ้างก็ขับดีๆเดี๋ยวกลับทีเดียวเดี๋ยวชนคนเดี๋ยวชนคนนี่ใครเนี่ยอ๋อ มีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนอยู่หน้าบ้านนะคะเป็นวัยรุ่นเชียร์ ขับไปกันต่อดีกว่านะคะแม่ใครจะไปคิดนะคะว่าเด็กเบบี้ก็สามารถขับรถได้นะคะแต่ชีวิตจริงไม่ควรนะเด็กเบบี้นี่ไม่สามารถขับรถได้มีชายหาดด้วยทุกคนเราขับโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห drift มากเลยรถ drift มากเลยนี่เลยเรามาถึงตรงคล้ายๆชายหาดแล้ว <laughs> เดี๋ยว อะไรคือการที่รถตะแคง รถมีการตะแคงด้วยนะคะอ่ะโอเคจอดรถตรงนี้เลยนะจอดรถตรงชายหาดเลยนะคะแล้วเราก็มานี่เลยมานอนชายหาดแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวบอกนะว่าไม่สามารถนอนได้ดูแล้วเป็นชายหาดที่ไม่มีผู้คนมาเล่นเลยนะสามารถลงน้ำได้ปะ น้ำก็อ้าวเฮ้ย พอลงน้ำแล้วตกแมปเลยตอนนี้นะคะเราลองเป็นเบบี้หรือเป็นเด็กแล้วใช่ไหมต่อไปเราจะมาลองเป็น เด็กที่แบบว่าเด็กโตขึ้นมาหน่อยนะคะนั่นคือนี่เลย เนี่ยนี่คือพี่นิวคลิกแบบว่าให้โตขึ้นมาหน่อยแล้วนะลองเปรียบเทียบกันดูอันนี้คือเด็กนะคะ และนี่คือโตขึ้นมาหน่อยนึงโอเค จะเห็นว่ามันมีให้เราแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยนะมีการเปลี่ยนหน้าตรงหน้าตาด้วยนะคะโอ้โหของแบบว่าอ c เซสซอรี่หรือว่าเครื่องประดับนะคะเพียบเลยสามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะคะมีชุดให้เราแบบว่าเลือกเยอะแยะมากมายทีเดียวหรือว่าจะเอาแมสที่แบบคิคุคิคุหน่อยนะคะเป็น แมสตีนเหมียวนี่เขาเรียกว่าแมสตีนเหมียวนะคะหรือว่าจะเป็นอันนี้อันนี้ก็เท่นะคะเดี๋ยวนะโอ้โหนี่เท่มากเลยเอานี้ละกันนะดูดีงั้นเราเอาแค่ใส่แมสปิดปากกันแล้วกันนะเป็นแมสปิดปากที่ดูเท่มากเลยอันนี้คือพี่นิวนะคะโตขึ้นมาหน่อยนึงนะทุกคนเอารถออกมาก่อนละกันนะคะตอนนี้เราก็โตขึ้นมาหน่อยแล้วเราก็สามารถขับรถได้ดีขึ้นนะคะว่าแต่ทำไมรถไม่มาเฮ้ยออกมาแล้วนะคะทุกคน ไปกันอันนี้เราโตขึ้นมาหน่อยนึงเราต้องขับรถดีๆโอ้ย ไหนบอกว่าโตขึ้นจะขับดีๆไงเล่าโอ้โหอะไรกันเนี่ยเหมือนกับว่า บ้านเพื่อนคนนี้มีปาร์ตี้ป่ะพอเราโตขึ้นมาหน่อยนึงเราก็สามารถมาปาร์ตี้บ้านเพื่อนได้นะคะใช่ไหมอ่ะ What that อ่ะไม่ใช่เหรอเขามาทำอะไรกันลองเข้าไปในบ้านเพื่อนดูนะคะเฮ้ย what's up โอ้โหเดี๋ยวนะไม่มีอะไรเลยเหรอ ฉันนึกว่าบ้านนี้มีปาร์ตี้ที่ไหนได้ไม่มีอะไรเลยนะคะโอ้โหโดนอะไรไม่รู้ว่าในแมปนี้มันมีงานให้ทำหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราลองมาดูตรงไหนดีตอนนี้ยังดูไม่ได้นะเพราะว่าเราขับรถอยู่นะอย่างตรงนี้ มีร้านทำผมไม่รู้ว่าเข้าไปได้หรือเปล่าเข้าไม่ได้นะคะคือบางอันเนี่ยมันก็สร้างไว้เฉยๆนะคะเราไม่สามารถเข้าไปได้จริงๆตรงนี้รู้สึกว่าเขาปิดไว้นะคะไม่ให้เราเข้าไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินเข้าไปแทนทำไมต้องปิดไว้ไม่ให้รถเข้าด้วยก็ไม่รู้อ๋อนี่ไงรถมันก็อ้อมมาตรงนี้ได้นี่ <laughs> จะปิดไว้ทำไมอ่ะเดี๋ยวเราไปตรงท่าเรือดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างตอนนี้เราก็เดินมาตรงท่าเรือนะไม่รู้ว่ามีอะไรก็ไม่มีอะไรแต่ที่รู้คือน้ำไม่สามารถกระโดดลงไปได้นะคะมีเรือให้เราขับปะเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีนะทุกคน นะคือแบบว่าหลังจากที่เรากระโดดลงน้ำไปตอนนั้นและเราก็ตกแมปนะคะเราก็จะไม่กระโดดน้ำอีกต่อไปหลังจากที่เรานะเป็นเบบี้เป็นคิดคือเด็กนะคะต่อมาเราจะมาเป็นวัยรุ่นกันปุ๊บ วัยรุ่นนี่คือตัวโตขึ้นเยอะเลยนะเห็นปะทุกคนตอนนี้นะพี่นิวก็เป็นวัยรุ่นแล้วนะคะไม่รู้ว่ามันสามารถให้เราทำงานได้หรือไม่รู้สึกว่าพี่นิวเห็นแวบๆนะนี่ไงตอนนี้เราเป็นวัยรุ่นใช่ไหมเราก็เป็นนักเรียนนะคะนี่มันจะขึ้นตรงข้างบนว่า student หรือนักเรียนนั่นเองอ่ะตอนนี้เราก็ขับรถต่อไปนะคะตอนนี้เราเป็นวัยรุ่นแล้วนะวัยรุ่นนี่คือแบบว่า สามารถขับรถได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะอายุ18ขึ้นไปอะไรประมาณนี้รู้สึกว่าเราเนี่ยขับรถได้ดีกว่าตอนที่เราเป็นเบบี้กับเป็นคิดนะคะเฮ้ยทุกคนสามารถขับรถชนกำแพงได้ด้วยนะเนี่ยกำแพงแตกกระจายเลยนะคะโอ้โหแต่ในชีวิตจริงไม่ควรทำนะ <laughs> ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะอันนี้เราก็ขับมาในสนามกีฬานะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอันนี้คืออะไรโอ้ อันนี้คือโรงเรียนนะคะ เรามาเจอโรงเรียนคิดว่าใช่นะแล้วตอนนี้เราก็เดินเข้ามาแล้วเราก็มาเจอ ใครเนี่ยก็ไม่รู้ reception นะคะคนที่เป็นพนักงานต้อนรับส่วนห้องนี้เป็นห้องโรงอาหารนะคะว้าวโรงอาหารใหญ่มากเลยอันนี้สามารถ ซื้อน้ำกินได้นะทุกคนมีทั้งโคลานะคะโอ้โหเดี๋ยวนะซื้อมากี่กระป๋องเนี่ย <laughs> ไปกดเพลินเนี่ยซื้อมาหลายกระป๋องเลยโอ้โหคราวนี้อิ่มเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องนี้กันนะคะอันนี้เป็นคลาสเรียนอะไรว้า สุดยอด อันนี้เหมือนกับว่าเป็นห้องการแสดงนะคะ ก็จะมีไมค์ให้เราร้องเพลงนะคะเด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  อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเปียโนให้เราเล่น ซึ่งเล่นไม่ได้จริง มีกลองด้วยนะ มีกลองให้เราเล่นด้วยเตะตึมตึมเตะตึมตึมเตะตึมตึมซึ่งก็ไม่สามารถเล่นได้จริงนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นด้านหลังเวที ด้านหลังเวทีก็ประมาณนี้นะ โอ้โห ด้านหลังเวทีคือแบบใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะ <laughs> ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ ส่วนด้านนี้คือทางออกนะ คือแบบว่าออกมาจากวิทยาลัยเลยนะคะ แล้วก็มีใครมายืนอยู่เนี่ยฮะ what that ใครมายืนอยู่นางแบบนะคะเขาชื่อว่าเลล่านะคะ เลล่า โอ้โห มายืนทำไมเนี่ยเลล่าทำไมเลล่าตัวสูงจังอะอย่างว่านะว่าเป็นนักแสดงนะหุ่นนางแบบ ต่อมาเราจะมาเป็น วัยผู้ใหญ่กันดีกว่านะ นี่เลยวัยผู้ใหญ่ออดูดนะคะปึ๊บ โอ้โห ตัวสูงขึ้นเยอะเลยนะ ถ้าเกิดเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เราไม่ควรสวมแมสแล้วนะ เพราะว่าแมสมันดูเป็นวัยรุ่นเกินไป เราจะมาสวมแว่นตากันนะ <laughs> เนี่ยเราจะมาโชว์แก่กันนะคะ โดยการสวมแว่นตาเพื่อให้เข้ากับวัยของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช็อปร้านค้าใน map นี้กันก่อนนะทุกคน รู้สึกว่ามันมีเฟอร์นิเจอร์ขายด้วยนะ แสดงว่าเราสามารถตกแต่งบ้านของเราได้นะคะ ซึ่งรถเนี่ยนี่มีรถฮอทดอก truck นะหรือว่ารถบรรทุกฮอทดอก โอ้โห ราคาแค่ 400 เหรียญเองนะคะ แล้วก็มีนี่เลยซื้อบ้านด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดใครอยากบ้านหลังใหญ่ขึ้นนี่ก็ซื้อเลยนะ แล้วก็มี item อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่นิวลองซื้อรถฮอทดอกดูดีกว่านะคะ จัดมา ได้มาแล้วนะรถฮอทดอกของเราอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่นะคะ โอ้โหสุดยอด เราสามารถขายฮอทดอกได้ปะเนี่ยลองขับกันดูนะปัดเป็ดปัดเป็ดโอ้โหเท่มากอ่ะเฮ้ยระวังล้มระวังล้มเอาล่ะทุกคนวันนี้พี่นิวก็ได้พาเข้ามาเล่นใน map College Life นะหรือว่าการเรียนรู้ชีวิตนั่นเองนะคะก็จะเป็นตั้งแต่เด็กทารกนะคะจนเรามาถึงวัยผู้ใหญ่นั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวพี่นิวนะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะก็เข้ามาเล่นกันได้เลยรับรองว่าสนุกแน่นอนนะคะส่วนนี้นะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะวันนี้เราก็ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่แล้วนะคะไปแหละบ๊ายบายค่ะจุ๊บจื้อว้าวตรงนี้คืออะไรและอันนี้คือกองอะไรเก็บไม่ได้ด้วยอย่าบอกนะว่าตรงนี้คือจุดชมวิวนะคะ นี่เรามาอยู่จุดชมวิวเหรอเนี่ยจะบ้าตายอย่าบอกนะว่าในเมืองนี้มีแต่เราคนเดียวตั้งแต่ขับรถมาเดินมายังไม่เห็นใครสักคนเลยนะเฮ้ยเป็นเมืองที่โดดเดี่ยวเงียบเหงามากๆเลยแม่รู้สึกว่าอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งจัง